สวัสดีครับ โลกเรานี่มันไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจริง ๆ ซึ่ง นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามทำความเข้าใจเรื่องนี้มานานแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทฤษฎีสำคัญที่ พลิกความเข้าใจเราไปเลย ก็คือทฤษฎีธรณีแปรสัณฐาน หรือ Plate Tectonics นี่แหละครับ ซึ่งจริง ๆ มันคือการเอาสองแนวคิดที่มีมาก่อนหน้ามารวมกัน ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารความรู้เกี่ยวกับโลกนี่แหละครับ เป้าหมายคืออยากจะเข้าใจภาพรวมว่าโลกเรามันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไง
ใช่ค่ะ แนวคิดแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือทฤษฎีทวีปเลื่อนของอัลเฟรด เวกเนอร์เขาเสนอว่าเมื่อก่อนเนี่ยแผ่นดินทั้งหมดเคยเป็นผืนเดียวกันมาก่อน เรียกว่าพานเจียนะคะ แล้วต่อมามันก็ค่อยๆ แตกออก เป็นส่วนเหนือคือลอรอยเซีย ซึ่งก็รวมเอเชียส่วนใหญ่ที่ประเทศไทยอยู่ด้วยนะคะ กับส่วนใต้คือกอนวานา
โอ้โห ฟังดูตอนนั้นคงเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับ แล้วเวคเนอร์เขามีหลักฐานอะไรมายืนยันความคิดนี้ล่ะครับ
มีหลายอย่างเลยค่ะที่ชัดๆ อย่างแรกเลยนะคะ คือรูปร่างของขอบทวีปนะคะ โดยเฉพาะอเมริกาใต้กับแอฟริกา ลองนึกภาพตามนะคะ มันเหมือนชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่เคยต่อกันเป๊ะๆเลย
อ๋อ จริงด้วยครับ เออ เหมือนมันเคยประกบกันสนิทเลย แล้วก็เหมือนจะมีเรื่องหินกับแนวภูเขาด้วยใช่ไหมครับ ที่มันคล้ายๆกัน แม้จะอยู่คนละทวีป
ถูกต้องค่ะ อย่างแนวเทือกเขาเก่าแก่ เช่นแอปเปเลเชียนในอเมริกาเหนือเนี่ย ลักษณะหินอายุหินมันคล้ายกับที่เจอในกรีนแลนด์และหรือยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือมากค่ะ หรือกลุ่มหินยุคเดียวกันที่เจอกระจายกระจายในทวีปซีกโลกใต้ ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของกอนวานา ก็บ่งชี้ว่าพื้นที่พวกนั้นมันเคยอยู่ติดกันมาก่อน
อืม ครับครับ แล้วก็มีเรื่องร่องรอยธารน้ำแข็งโบราณด้วยใช่ไหมครับ ที่ไปเจอในที่ที่ตอนนี้เป็นเขตร้อนไปแล้ว
อันเนี้ยน่าสนใจมากค่ะ คือร่องรอยธารน้ำแข็งยุคพาลีโอโซอิกตอนปลาย ที่พบบนแผ่นดินหลาย ๆ ส่วนที่เคยเป็นกอนวานา พอเราลองเอาแผนที่ทวีปมาต่อกันตามแบบที่เวเกเนอร์คิดไว้นะคะ ทิศทางของร่องรอยธารน้ำแข็งพวกเนี้ยมันสอดคล้องกันพอดีเลยค่ะ เหมือนเคยมีธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ปกคลุมอยู่จริง ๆ
แต่ที่ผมว่าน่าจะแบบ เด็ดสุดเลย คือเรื่องฟอสซิลหรือเปล่าครับ การเจอซาก สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ในทวีปที่แบบห่างกันมากๆอะ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญมากจริง ๆ การเจอซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตบนบก อย่างสัตว์เลื้อยคลาน หรือพืชอย่างลิสโตรซอรัสหรือกลอสโซเทริสในทวีปที่ตอนนี้มันห่างกันโดยมีมหาสมุทรคั่นเนี่ย มันอธิบายไม่ได้เลยนะคะ ถ้าทวีปเหล่านี้ไม่เคยอยู่ติดกันมาก่อน เพราะว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้มันว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรกว้างๆไม่ได้แน่นอนค่ะ
ครับครับชัดเจนเลย แต่ ถึงจะมีหลักฐานเยอะแยะขนาดนี้ ทฤษฎีทวีปเลื่อนก็ยังมีจุดอ่อน คือมันยังตอบไม่ได้ว่าอะไรเป็นแรงขับเคลื่อนให้ทวีปมันเลื่อนไปได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จุดนี้เองที่ทฤษฎีการแผ่ขยายพื้นสมุทรของแฮร์รี่เฮสเข้ามาช่วยอธิบาย เขาเสนอว่ากลไกขับเคลื่อนมันคือ กระแสการพาความร้อนหรือ convection current ที่อยู่ในชั้นเนื้อโลกนะคะ
กระแสการพาความร้อน อ๋อ นึกภาพเหมือนเวลาเราต้มน้ำในหม้อ แล้วน้ำมันวนๆข้างล่างร้อนลอยขึ้นข้างบนเย็นจมลงอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
หลักการคล้ายกันมากเลยค่ะ คือความร้อนจากแก่นโลกทำให้หินหนืดร้อนๆในเนื้อโลกชั้นล่างมันลอยตัวสูงขึ้น พอขึ้นมาใกล้ผิวโลกมันเย็นตัวลง ก็หนักขึ้นแล้วจมกลับลงไปอีก เกิดเป็นวงจรไหลเวียนที่มีพลังมากพอจะดันเปลือกโลกได้ พอหินหนืดร้อนๆมันดันตัวขึ้นมาตรงบริเวณ รอยแยกใต้มหาสมุทรอย่างเทือกสันเขาใต้มหาสมุทร มันก็จะสร้างเปลือกโลกใหม่ขึ้นมา แล้วก็ดันเปลือกโลกเก่าให้เคลื่อนที่แยกออกจากกันไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าพื้นมหาสมุทรก็เหมือนกับสายพานลำเลียงที่มีของใหม่สร้างตรงกลาง แล้วก็ดันของเก่าออกไปข้างๆ และมีหลักฐานอะไรมายืนยันแนวคิดนี้อีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างแรกเลยคืออายุหินบาโซลต์ที่พื้นมหาสมุทร เขาพบว่าหินที่อยู่ใกล้ๆ รอยแยกตรงสันเขากลางสมุทรเนี่ยจะมีอายุน้อยที่สุด แล้วก็จะค่อยๆ แก่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราวัดห่างออกไปจากรอยแยกค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการสร้างเปลือกโลกใหม่ตรงกลางพอดี อย่างที่สองคือ ภาวะแม่เหล็กโลกบรรพกาล คือในหินบาโซลต์เนี่ยมันมีแร่เหล็กเล็ก ๆ อยู่ ตอนที่หินมันเย็นตัว แร่พวกนี้มันจะเรียงตัวตามทิศของสนามแม่เหล็กโลกณเวลานั้น ซึ่งสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมันมีการสลับขั้วเหนือใต้เป็นช่วงๆในอดีตนะคะ มันก็เลยบันทึกเป็นแถบๆสมมาตรกันสองข้างของรอยแยกเลยค่ะ
โห สุดยอดเลยครับ พอเอาสองแนวคิดนี้ ทั้งทวีปเลื่อนกับการแผ่ขยายพื้นสมุทรมารวมกัน ก็เลยกลายเป็นทฤษฎีธรณีแปรสัณฐาน ที่บอกว่าพื้นผิวโลกเราเนี่ยไม่ได้เป็นแผ่นเดียว แต่เป็นเหมือนแผ่นชิ้นส่วนหลาย ๆ ชิ้นที่เรียกว่าแผ่นธรณี เพลทลอยอยู่บนเนื้อโลก แล้วก็เคลื่อนที่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ซึ่งแผ่นธรณีก็มีทั้งส่วนที่เป็นเปลือกทวีป และเปลือกมหาสมุทรนะคะ นอกจากแรงดันจากกระแสการพาความร้อนที่ดันจากข้างล่างแล้วเนี่ย มันยังมีอีกแรงหนึ่งที่ช่วยดึงด้วย คือแรงดึงจากการมุดตัว slab pull คือเวลาแผ่นมหาสมุทรซึ่งมันเย็นและหนาแน่นกว่า เคลื่อนที่ไปชนกับแผ่นอื่นแล้วมันมุดตัวลงไปในเนื้อโลก ส่วนที่มุดลงไปมันก็จะช่วยดึงแผ่นส่วนที่เหลือให้เคลื่อนที่ตามลงไปด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ แล้วการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีพวกนี้ มันมีรูปแบบหลักๆ กี่แบบครับ
หลักๆ มี 3 แบบค่ะ แบบแรกคือเคลื่อนที่แยกออกจากกัน divergent อันนี้ก็จะเกิดเป็นถ้าบนบกก็เป็นหุบเขาทรุด อย่างทะเลแดง ถ้าในทะเลก็เป็นสันเขากลางสมุทร อย่างสันเขากลางมหาสมุทรแอตแลนติก แบบที่ 2 คือเคลื่อนที่เข้าหากัน convergent อันนี้จะซับซ้อนหน่อย ถ้าเป็นแผ่นมหาสมุทรชนกัน ก็จะเกิดร่องลึกก้นสมุทร แล้วก็แนวหมู่เกาะภูเขาไฟรูปโค้ง อย่างแถวแถวฟิลิปปินส์หรือหมู่เกาะมาริอานา ถ้าเป็นแผ่นมหาสมุทรชนกับแผ่นทวีป ก็จะเกิดร่องลึกเหมือนกัน แต่จะมีแนวภูเขาไฟบนแผ่นดิน อย่างเทือกเขาแอนดีสในอเมริกาใต้ แต่ถ้าเป็นแผ่นทวีป ชนกับแผ่นทวีป อันนี้ละค่ะที่ทำให้เกิดแรงบีบอัดมหาศาลเลย ดันให้เปลือกโลกมันโก่งตัว เกิดการคดโค้ง fold กลายเป็นเทือกเขาสูงๆ ใหญ่ ๆ อย่างเทือกเขาหิมาลัย ที่เกิดจากแผ่นอินเดียชนกับแผ่นยูเรเชีย
โห อย่างนี้นี่เอง การเกิดภูเขาสูงๆ หรือที่เราเห็นชั้นหินมันคดๆโค้งๆ ก็เป็นผลมาจากการชนกันของแผ่นธรณีแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะรวมถึงการเกิดรอยเลื่อน fault ด้วย ซึ่งก็คือรอยแตกในชั้นหินที่มีการเคลื่อนที่ ส่วนแบบที่ 3 คือเคลื่อนที่ผ่านกันหรือเฉือนกัน transform อันนี้แผ่นธรณีจะแค่ถลายผ่านกันไป ไม่ได้ชนหรือแยก มันจะทำให้เกิดรอยเลื่อนขนาดใหญ่อย่างรอยเลื่อนซานแอนเดรียสในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของแผ่นดินไหวรุนแรงในแถบนั้นค่ะ
เข้าใจภาพรวมแล้วครับ สรุปง่ายๆก็คือ พื้นผิวโลกเรานี่ มัน dynamic มาก เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะแผ่นธรณีหลาย ๆ แผ่นมันเคลื่อนที่อยู่เสมอ โดยมีพลังงานความร้อนจากภายในโลกเป็นตัวขับเคลื่อน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นคำอธิบายเบื้องหลังปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาต่าง ๆ ที่เราเห็น ทั้งการเกิดภูเขา มหาสมุทรแผ่นดินไหว หรือภูเขาไฟ
ถูกต้องเลยค่ะ พอเราเข้าใจเรื่องนี้มันทำให้เรามองภูมิประเทศรอบๆ ตัวเปลี่ยนไปเลยนะคะทำให้เราเห็นที่มาที่ไปของลักษณะต่างๆ แล้วก็ช่วยให้เข้าใจความเสี่ยงเรื่องภัยพิบัติทางธรณีวิทยาได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อแผ่นธรณีมันยังเคลื่อนที่ไม่หยุดแบบนี้ แล้วหน้าตาแผนที่โลก ในอนาคตอีกสัก50 ล้านปี หรือ 100 ล้านปีข้างหน้า มันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนกัน หรือว่าการเคลื่อนที่นี้มันจะส่งผลต่อการกระจายตัวของแหล่งทรัพยากร หรือว่ารูปแบบภูมิอากาศของโลกในระยะยาวต่อไปยังไงบ้าง ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ